ความเศร้าเข้ามาครอบงำอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ บัวตกนางก็ลงสตอรี่ช้ำๆที่ผ่านมานางคงเศร้ามากจริงๆสินะ ทำอะไรก็ดูโง่ไปหมด ทำอะไร คนก็มองว่าไม่เหมาะสม ก็เพราะมันไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละค่ะ ทำไมต้องโพสต์แล้วลบล่ะคะ ถ้าแน่จริงอย่าโพสต์แล้วลบสิ แต่บอกเลยว่าแคปไว้ทันค่ะ ลบทำไมไหนเล่ามาสิ มันเกิดอะไรขึ้นบัวตม งอนกับผัวหรือผัวเบื่อ บอกแล้วไงว่ามันคือแมงดา เตือนก็ยังไม่ฟัง ยังจะทำต่ออีก ที่เขาพูดมันก็ถูกนะคะ ว่าผัวเธอมันเป็นแมงดามันมาเพื่อเกาะ ถึงวันนี้มันจะเบื่อเธอ เธอก็ต้องคิดให้ดีว่า นั่นมันคือเรื่องจริงค่ะที่มันเบื่อเธอเพราะมันเบื่อเธอจริงๆมันเป็นแมงดามาเกาะหากินค่ะ ที่เธอกำลังโพสต์เนี่ยหมายถึงผัวใช่ไหม นางก็โพสต์แบบนี้นะทุกคน นางบอกว่าที่เขาพูดมันก็ถูกแต่เสียใจไหมเสียใจนะ ใช่เหล่าโง่พูดซ้ำๆย้ำๆสะใจดี เธอเพิ่งรู้ตัวใช่ไหมว่าเธอโง่ ก็เธอมันโง่จริงๆโง่แล้วยังอวดฉลาดโง่แล้วยังมั่นใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง มันก็ถูกแล้วที่ต้องเจอแบบนี้ ในเมื่อมันสูบหมดแล้วมันก็ต้องไปนั่นแหละค่ะ ใครมันจะไปอยู่กับอีแก่หนังเหี่ยวได้นานขนาดนั้น ทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งยาน แถมคดีก็เยอะอีก คดีมีเป็นร้อย จะจบวันไหนคนเกลียดกันทั้งบางเพราะความมั่นของนางนั่นแหละ ถ้านางไม่มั่นคนก็ไม่เกลียดนางขนาดนี้หรอก ทุกคนว่าไหม เขาเตือนเรื่องลูกนางก็ไม่ฟัง ยังตะแบง ไล่ลูกไปอยู่กับผัวใหม่อีก พอเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสม นางก็บอกลูกนางรักผัวใหม่ บังคับยัดเยียดให้ลูกเรียกป่าปี จะให้ลูกรักพ่อใหม่มากกว่าพ่อเดิมมากกว่าพ่อแท้ๆคนแบบนี้ไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ เพื่อนพ้องในวงการก็ไม่มีใครกล้าคบหา ด้วยนิสัยส่วนตัวของนางเป็นคนเห็นแก่ตัว และชอบเอาตัวรอด คนที่ออกมาแบกเขาก็เลิกแบกกันหมดแล้ว เพราะด้วยพฤติกรรมของนางเป็นคนแบบนี้ เขาก็เลยเลิกแบกและหันไป ชื่นชมอดีตผัวแทนที่เขาหันไปชื่นชมอดีตผัว เพราะอดีตผัวไม่เคยมั่นหน้ามั่นโหนกแบบนี้ เอฟ ซี เตือนอะไรเขาก็ฟังอันไหนไม่ดีไม่เหมาะสมเขาก็พร้อมปรับปรุง แต่เบี้ยว ในระยะ ไม่กี่ปีที่เลิกกับผัว เธอมีผัวไปแล้วไม่ต่ำกว่าสี่คน เอฟ ซี เขาเตือนอะไร เธอก็ไม่เคยฟัง เธออย่างเชิดหน้าชูตา บอกว่าตัวเองทำถูก และหวังจะเอาชนะพ่อของลูกให้ได้ มาวันนี้มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกค่ะ ความสามารถของบัวตูมมันไม่ถึง เธอต้องยอมรับว่า เธอไม่มีความสามารถ ในการทำคอนเทนต์ออกมาให้คนสนใจ เหมือนอดีตผัว ที่ตอนอยู่กับเธอ เขาพาทำพาสร้าง มีเงินไม่ต่ำกว่าร้อยล้านสองร้อยล้าน เพราะเขามีมันสมอง และความคิดที่สร้างคอนเทนต์ออกมาให้คนสนใจ ต่างจากผัวเก่านะคะ ไอ้ผัวใหม่เนี่ย เพราะมันเป็นได้แค่แมงดา ทำโปรเจกต์ไหน พังทุกโปรเจกต์ ไม่มีโปรเจกต์ไหนดัง มีแต่เงียบแล้วก็แป๊ก ตั้งแต่รายการ ยันวงสอง ไม่มีอะไรที่คนจะจ้างหรือคนเขาจะดูเลย แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่า ประสิทธิภาพของผัวใหม่กับผัวเก่าเนี่ย มันต่างกันราวฟ้ากับเหว มาวันนี้ก็คงรู้แล้วสินะว่า มันเป็นแมงดาที่มาเกาะเธอ จะให้ เอฟ ซี เขาตอกย้ำ ชาวเน็ตเขาตอกย้ำไปทำไม เธอก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าผัวใหม่ของเธอเนี่ย มันเป็นแมงดา มันมาเกาะ มันมาสูบ รวมถึงครอบครัวของมันด้วย แต่ก็สะใจใช่ไหม ที่คนพูดย้ำ พูดซ้ำแบบนี้ ก็เพราะความมั่นของเธอนั่นแหละ เขาถึงตอกย้ำซ้ำเติมเธอไง ถ้าเธอยอมรับในเวลาอันใกล้ มันก็ยังจะดีขึ้นมากกว่านี้นะเบี้ยว ถ้าในระยะเวลาปีกว่าๆที่เธอเลิกกับผัวเก่า ถ้าเธอใช้ชีวิตแบบทำมาหากิน หาเงิน ผลักดันลูกน้องในวงอยู่กับลูก ไปกินไปเที่ยวกับลูก แบบไม่ต้องมีผัวใหม่เข้ามา นางจะดูดีมาก ในสายตาหลายคน แต่พอนางมีผัวใหม่เข้ามาแล้ว ยิ่งผู้ชายคนนี้ ดูนางตกไปเยอะเลยนะ จริงๆ เธอก็เป็นคนมีความสามารถดูนะเบี้ยว เมื่อก่อน หลายคนก็ชอบเธอมาก ที่เธอเล่นตลกกับผัวเก่า ทำการแสดง จะร้องจะเต้น มันก็เข้าขากันดีกับผัวเก่า แต่กับไอ้ผัวแมงดาตัวนี้ มันดูเกะกะลกลุงลัง มันดูไม่มอมตัวเอาซะเลย คิดใหม่เถอะเบี้ยว ถ้าเธอยังแบกแมงดาอยู่แบบนี้ ฉันเชื่อได้ว่า นอกจากคดีที่เพิ่มขึ้น เงินเธอต้องหายไปหมดอย่างแน่นอน มันไม่เหลือให้แมงดามันสูบไปทั้งชีวิตหรอก เพราะเธอมีแต่รายจ่าย แทบหารายรับไม่เจอ งานจ้างก็น้อย ลูกน้องในวง ก็เริ่มออกไปเติบโตกันเองหมดแล้ว เพราะเขารู้ตัวว่า ถ้าอยู่วงนี้ต่อไป คงไม่มีกินแน่นอน หรือว่างอนกันบ้าง อยากได้ของขวัญ เรียกร้องความสนใจ จะได้ผัวใหม่ง้อ โดนเขาหลอกด่าทุกวัน ก็ยอม ยอมโง่พอรับเธอ อย่าเลิกกันนะ เดี๋ยวไปเป็นกรรมให้คนอื่นอีก อยู่กันก่อน เสื้อคู่ยังมีอีกหลายคอลเลกชัน ใส่ยังไม่หมดเลย ที่ทำออกมาเนี่ย เผลอๆทำขายให้ เอฟ ซี ตัวเองด้วยนะ นั่นแหละ อย่าเพิ่งเลิกกัน ในสิ่งที่ฉันบอก เพราะฉันกลัวว่าเธอทั้งคู่จะไปสร้างเวรสร้างกรรมให้กับคนอื่นต่อ ถ้าเป็นฉัน ฉันก็เลือกที่จะอยู่กับลูก อย่างสบายใจ ฉันไม่ต้องเอาแมงดามาแบกไว้แบบนี้ ความสามารถแมงดาก็ไม่มี แถมยังมีดวงกาลกินีผ่าซวยอีก พังพัง มีแต่ลูก ลูกเธอเท่านั้นที่ทำให้เธอชีวิตดีขึ้น ส่วนผู้ชายที่มันเป็นแมงดา ก็ปล่อยให้มันไปเกาะผู้หญิงอื่นเถอะ ไม่ต้องไปแบกมันหรอก มันเหนื่อย แบกไปก็ไม่ปัง มีแต่ทำให้เธอแย่ลง เธอควรหันมาสนใจลูก มีแต่ลูก ลูกเท่านั้นนะพังพัง ลูกที่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ และทำให้ผัวเก่าอย่างอภัยให้เธอได้บ้าง ตอนนี้เขาลืมฟ้องเธอ ก็ควรจะรู้นะว่ามันเกิดจากอะไร